เคยไหม ที่รู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า สองเท้าก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ใจกลับถูกฉุดรั้งด้วยเรื่องราวในอดีต ความกังวลในอนาคต หรือแม้แต่ความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง ลองนึกภาพตามนะ เรากำลังยืนอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่ น้ำไหลเชี่ยว กัดเซาะตลิ่งอยู่ตลอดเวลา ในมือของเรากำก้อนหินเอาไว้แน่น ก้อนหินแต่ละก้อนคือความทุกข์ ความเศร้า ความผิดหวังที่เราเก็บสะสมมานานแสนนาน ยิ่งกำไว้แน่นเท่าไหร่ มือก็ยิ่งเมื่อยล้า เจ็บปวด และสุดท้ายก็ไม่มีแรงที่จะก้าวเดินต่อไป แต่ลองจินตนาการว่าเราค่อยๆคคลายมือออก ปล่อยให้ก้อนหินเหล่านั้นร่วงหล่นลงสู่แม่น้ำ ปล่อยให้สายน้ำพัดพาเอาความหนักอึ้งเหล่านั้นไป ปล่อย วาง โล่ง สบาย เหมือนยกภูเขาออกจากอก การปล่อยวางไม่ใช่การละทิ้งความรับผิดชอบ ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พักผ่อน ได้หายใจ ได้มองเห็นสิ่งสวยงามรอบตัวที่เราเคยมองข้ามไป เพราะมัวแต่ก้มหน้าก้มตาแบกหิน จำไว้เสมอว่า เราไม่จำเป็นต้องแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียว เราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางในสิ่งที่ไม่จำเป็น เลือกที่จะโฟกัสกับปัจจุบัน เลือกที่จะสร้างอนาคตที่เราต้องการได้ เพราะชีวิตมันเบาและสบายกว่าที่คิดเยอะเลยนะ แค่เรากล้าที่จะปล่อยวาง